จากกรณีที่บิ๊กนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะและก็แพรวพราวแสงทองหมอลำสาวชื่อดังนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดโต้กันไปกันมานะคะหลังมีมือที่สามและงานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าปัญหาของการรักร้าวในครั้งนี้ก็คือมือที่สามซึ่งเป็นมือมิกแสงทองฟินแลนด์ที่ทำให้เกิดจุดแตกหักในครั้งนี้และหลังจากนั้นนะคะทางด้านของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะนั้นก็ต้องการให้มือมิกเนี่ยคนดังกล่าวนั้นออกจากวงแต่แพรวพราวแสงทองค่ะกลับนิ่งเงียบเป็นชั่วโมงไม่ยอมตอบจนเรื่องราวนั้นก็บานปลายในภายหลังก่อนที่ทำเอาแฟนๆใจหายนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะได้ออกมาไลฟ์สดประกาศขอถอนตัวประกาศยุติบทบาทในนามผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์และช่วงหนึ่งนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะนั้นก็ได้ยอมพูดแล้วเคลียร์ชัดเรื่องทรัพย์สินที่หามากับแพรวพราวค่ะว่าจะเอาอย่างไรโดยช่วงหนึ่งในไลฟ์นะคะบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะนั้นก็ได้กล่าวว่าวันนี้ขอยุติบทบาทในนามผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์ทุกสิ่งทุกอย่างขอถอยออกมาเองถ้าอยู่แล้วมันอึดอัดเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนลำบากไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันต่อไปศิลปินผลงานยังพบกันได้เหมือนเดิมขอยุติการเป็นผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์ต้องขอโทษทุกคนด้วยอย่าใช้คำว่าทิ้งใช้คำว่าถอนตัวดีกว่าถึงไม่มีผมเนี่ยเขาก็บริหารกันได้แต่ถ้างานไหนที่ผมรับแล้วเนี่ยผมก็ยืนยันว่าผมจะไปทุกงานถ้าเขาออกมาไลฟ์อีกผมเนี่ยจะไม่ไลฟ์กลับแล้วให้มันจบไปแสงทองฟินแลนด์เนี่ยจะอยู่ในใจผมเสมอและช่วงสุดท้ายก่อนที่การไลฟ์สดจะจบลงนะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะนั้นก็ได้ยอมพูดแล้วในเรื่องของทรัพย์สินที่หามากับแพรวพราวนะคะโดยทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะนั้นก็ได้กล่าวว่าที่ดินที่ผมซื้อไว้เนี่ยอะไรที่เป็นชื่อผมเนี่ยผมจะมอบให้เป็นลูกของผมทั้งหมดเลยและก็จะไม่มีการขายผมจะมอบให้กับลูกผมทั้งหมดผมจะไปหาเอาใหม่วันนี้ผมอาจจะเป็นผู้ทำให้มันเรื่องเนี่ยใหญ่โตแต่เรื่องที่ผมเจอมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ผมกลายเป็นคนอ่อนแอและหวั่นใจไม่รู้ตัวผมเจ็บนานไม่ได้เพราะผมมีภาระและค่าใช้จ่ายในความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมผมจะดูแลลูกเต็มร้อยเหมือนเดิมถ้าแสงทองฟินแลนด์นั้นเดือดร้อนเนี่ยผมก็ยังพร้อมช่วยเดินหน้าต่อไปโปรดเข้าใจและก็ขอโทษทีมงานทุกคนด้วยและทั้งนี้นะคะเราก็ต้องคอยติดตามความอัปเดตคืบหน้านะคะของทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะแล้วก็ทางด้านคุณแพรวพราวว่าท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรว่าทั้งคู่นั้นเนี่ยจะมีการเคลียร์ใจแล้วกลับมาบริหารวงแสงทองฟินแลนด์หรือไม่ค่ะ
และ ขี้ดินขี้ดอนที่อยู่หมองนี่ที่ผมซื้อไว้ผมก็จะมอบให้เป็นของลูกผมหมด อะไรที่เป็นชื่อผมอยู่นี่ผมก็จะมอบให้ ลูกหมดเลยผมสิบ่ บ่มีการขายบ่มีการหยังมอบให้เป็นของบุตรทั้งหมด จะไปหาใหม่ นะครับผม ฝากน้ำพี่น้องโตเกียวมิวสิกของเรายังเดินหน้ายังเดินหน้านะลูกนะ น้องซีแกมน้องเพลงพิมดาน้องลีโอเออหรือใครที่อยู่ในโตเกียวมิวสิกของเราก็ยังพัฒนาต่อเนื่องสร้างผลงานสร้างสรรค์สืบสานความเป็นศิลปินสืบสานความบันเทิงในเรื่องของเรื่องการบันเทิงเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่าง